มัวแต่กังวลว่าจะเสียมันไปหรือได้มันมาไม่กล้าที่จะก้าวข้ามฝ่าฟันอุปสรรค ก็จะไม่สามารถแก้หมากกระดานนี้ได้ และก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของหมากโบราณที่แก้ไม่ได้ตลอดไป มาเขาที่ห้าสิบแปด ไป ปิดล้อมกำหนดดวงชะตา ฝีมือยอดเยี่ยมฝีมือยอดเยี่ยมเหลือเกิน นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะแก้หมากที่เป็นบททดสอบของอาจารย์ได้จริงๆการเขียนภาพการวางหมากไม่มีสิ่งใดที่ไม่เชี่ยวชาญสมกับเป็นท่านเย่จริงๆ คิดไม่ถึงเลยว่าจะมีคนแก้หมากที่เป็นบททดสอบได้เร็วขนาดนี้ ขอบคุณที่ออมมือ <laughs> ผู้ดูแลโม่ฉีตอนนี้ข้าชมหมากโบราณที่แก้ไม่ได้ทั้งสิบสามหมากกระดานได้หรือยัง พ่อหนุ่มผู้นี้เก่งว่าจะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านการวางหมากสูงที่สุดในรอบร้อยปีแล้วกะมังนั่นสิหากเขาสามารถแก้กระดานหมากเหล่านั้นได้แม้แค่เพียงกระดานหมากเดียวก็ถือว่าเป็นโชคชะตาอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน เฮ้ยได้สิ ท่านเย่แม้ว่าท่านจะผ่านการทดสอบแล้ว แต่ยังไงข้าก็ขอเตือนท่านเอาไว้อย่างหนึ่ง ถึงแม้ท่านจะแข็งแกร่งเช่นเดียวกับอาจารย์ของข้าแม้ว่าจะสามารถแก้หมากได้สำเร็จแต่ก็เป็นแค่การแก้เพียงกระดานเดียวฉะนั้น ข้าเข้าใจข้าเข้าใจดีรีบออกมาให้ข้าดูเร็วรอที่จะแสดงความเก่งกาจไม่ไหวแล้ว อย่าเอาความเชื่องมงายมาทำให้ข้าไขว้เขวสิก็แค่กระดานหมากไม่กี่กระดานเองไม่ใช่หรอจะอันตรายสักเท่าไหร่กันเชียว นึกไม่ถึงเลยว่าจะเก็บรักษาไว้โดยผนึกโลหิตโบราณเช่นนี้ภาพหมากกระดานที่แก้ไม่ได้เหล่านี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ข้าสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอันรุนแรงแล้วเรากับกำลังโดนศาสตร์แห่งการวางหมากอันลึกซึ้งมองด้วยสายตาดูถูกเหมือนเป็นแค่แมลงตัวเล็กๆอย่าว่าแต่จะจ้องมองเลยแรงกดดันรุนแรงเสียจนไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้เลย ดูเหมือนทุกท่านก็รู้สึกได้เช่นกันภาพกระดานหมากเหล่านี้อันตรายและก็ลึกลับเป็นอย่างมาก หวังว่าผู้ที่ยังไม่ถึงขั้นจะไม่คิดหาวิธีแก้มันด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะ หากเกิดอะไรขึ้นจะไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญท่านเย่ ท่านเย่สู้เขานะอืม หมากดำที่ห้าฝืนคืนหมากเขาที่หกกระโดดออกหมากดำที่เจ็ดตามจุดเขาที่แปดเริ่มลุก คล้ายกับการแข่งขันหมากล้อมระดับมือสมัครเล่นขั้นหนึ่งตอนก่อนที่เราทะลุมิติมายังที่นี่เลยแค่นี้เองงั้นเหรอ เริ่มแบบไม่ทำการป้องกันอะไรก่อนเลยงั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ชินไปเองคนเก่งเขาไม่พูดเยอะกันหรอก สิบห้านาทีต่อมา อืมเดินยังไงดีนะดูเหมือนพ่อหนุ่มคนนี้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเสียแล้ว มีความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากดูเหมือนหมากโบราณเหล่านี้จะไม่มีทางแก้ได้ง่ายๆ ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วเราก็นึกว่าจะได้เจอผู้ที่มีฝีมือจริงๆเสียทีเจ้าของสถานที่แห่งนี้ได้มอบหมายให้เราค้นหาผู้ที่มีความสามารถ ดูเหมือนจะไม่ใช่ท่านเย่ผู้นี้สินะ แต่จะต้องใช้มากกว่าห้ากลยุทธ์จึงจะสามารถเอาชนะได้ รู้สึกขายหน้าเล็กน้อย ช่างเถอะใช้วิธีที่สามก็แล้วกัน ดูนั่นสิ นั่นมันอะไรกันนะ กลายเป็นรูปกระดานหมากล้อมแล้ว วันที่ท่านอาจารย์ใช้หมากที่แก้ไม่ได้เหล่านี้เพื่อเข้าสู่วิถีก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้เกิดขึ้น ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆ หมากกระดานนี้หากมัวแต่วางที่ตำแหน่งลวงตาก็จะพาไปสู่การต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดและจะถูกกลืนกินไปเรื่อยๆจนหมดกระดาน แต่พ่อหนุ่มผู้นี้กลับวิเคราะห์วิธีเดินหมากทั้งกระดาน ชีเอ๋อเจ้าคิดว่าท่านเย่จะแก้ได้หรือไม่ ไม่ใช่จะแก้ได้หรือไม่ ไป เขาแก้ได้เรียบร้อยแล้วต่างหาก คนรุ่นหลังเอ๋ยขอแสดงความยินดีที่เจ้าสามารถแก้กระดานหมากของข้าได้ และนี่ก็ความหมายว่าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับสืบทอดวิชาจากข้า มาแล้วมาแล้วนี่คือรางวัลสำหรับการแก้หมากโบราณเหล่านี้ใช่หรือเปล่านะ มาเลยข้าพร้อมแล้วรางวัลจากเทพหมากล้อม ก้าก้าก้า ท่านเย่เขาเป็นอะไรไปไม่รู้สิบางทีอาจจะกำลังใช้ร่างกายในการแสดงความเคารพต่อหมากโบราณอยู่หรอมั้ง เอ๊ะเอ๋ ทำไมกันการสืบทอดอยู่ไหนล่ะ หลอกข้าใช่ไหม ท่านเย่ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือว่าการทดสอบนี้จะเหมือนกับจิ๊กซอว์จะต้องค่อยๆแก้ไปทีละกระดาน ท่านหญิงโมข้าขอแก้หมากสิบสองกระดานที่เหลือต่อได้หรือไม่ ท่านท่านต้องการจะแก้กระดานอื่นต่ออย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว หรือว่าพ่อหนุ่มผู้นี้จะทำการแก้หมากที่แก้ไม่ได้ต่ออีกแล้วพ่อหนุ่มอะไรกันเล่านั่นน่ะปรมาจารย์แห่งวิถีหมากต่างหากเหรอนี่เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่มีคนกล้าพูดอย่างมั่นใจว่าจะแก้กระดานหมากเหล่านั้นทุกกระดานน่าทึ่งน่าทึ่งเสียจริง ตอนนั้นท่านอาจารย์ลองแก้เพียงแค่กระดานเดียวก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีไปจนหมดอ่อนล้าจนแทบจะลุกขึ้นยืนไม่ไหว ท่านหญิงโมหรือว่าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่รอข้าสักครู่นะข้าจะไปนำมาให้ท่านเดี๋ยวนี้ละ ท่านเย่ก็คือผู้ที่มีพรสวรรค์ที่แท้จริงจริงๆด้วยสินะจะต้องรีบรายงานนายท่านโดยด่วน ชั้นบนสุดของเจ้าของหอ นายท่านขออภัยที่รบกวนเวลาพักผ่อนของท่าน หืมหลู่อี้เองงั้นเหรอติดต่อมาในเวลานี้มีเรื่องอะไรกันล่ะ รายงานนายท่านเมื่อครู่นี้มีชายหนุ่มผู้หนึ่งใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งชั่วยามก็สามารถทำลายหมากโบราณที่แก้ไม่ได้ที่ฉีโมเป็นคนคอยดูแลอยู่ได้สำเร็จแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะทำการวางหมากสิบสองกระดานที่เหลือต่ออีก หืมเจ้ากำลังจะบอกว่าเขาคิดที่จะทำลายหมากล้อมทั้งหมดในคราวเดียวงั้นเหรอเจ้าค่ะ ให้เขาลองดูข้าจะคอยดูว่าเขาจะสามารถทำลายได้จริงๆหรือไม่เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ คนที่ข้าตามหามาเนิ่นนานวันนี้ในที่สุดก็ปรากฏตัวแล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านเย่ผ้าหมากที่แก้ไม่ได้สิบสองกระดานนี้ที่เหลือได้นำมาไว้ที่นี่หมดแล้ว ขอบคุณมาก หืม สี่สิบห้านาทีต่อมา ไป นึกไม่ถึงเลยว่าจะสามารถทำลายหมากกระดานที่สองได้จริงๆแถมยังใช้เวลาน้อยกว่ากระดานแรกเสียอีกแม่เจ้าจะเก่งเกินไปแล้วนะ กระดานนี้ดูเหมือนจะง่ายกว่ากระดานที่แล้วอยู่นิดหน่อยนะ คนรุ่นหลังเอ๋ยขอแสดงความยินดีที่เจ้าสามารถแก้กระดานหมากของข้าได้และนี่ก็หมายความว่าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะสืบทอดวิชาต่อจากข้า ครั้งนี้น่าจะมีอะไรที่มีประโยชน์ปรากฏขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม ฮะ อะไรกันทำไมเหมือนเมื่อกี้เลยล่ะ หรือว่าลองเปลี่ยนคนวางหมากดู ท่านหญิงเหยียน ท่านเย่มีเรื่องอะไรจะให้ข้าช่วยอย่างนั้นเหรอ เห็นจุดนี้ไหม ท่านช่วยนำหมากเขาไปวางที่จุดนี้หน่อยสิ ข้างั้นเหรอ อืม ก็ได้ เออ วะวางตรงนี้ องค์หญิงเก้าโปรดระวังตัวด้วย คนรุ่นหลังเอ๋ยขอแสดงความยินดี ที่เจ้าสามารถแก้กระดานหมากนี้ของข้าได้และนี่ก็แสดงเห็นว่าเจ้ามีสิทธิ์ที่จะสืบทอดวิชาจากข้า ข้าได้ทิ้งดวงวิญญาณบางส่วนไว้ที่หมากตายทุกกระดานบัดนี้ข้าได้ถ่ายทอดวิชาดาวเหนืออนันต์ให้แก่เจ้า น่ะนี่มัน ที่ท่านเย่ให้เราเป็นผู้วางหมากที่แท้ก็เป็นเพราะตั้งใจจะมอบโชคชะตาที่หายากนี้ให้แก่เรา หากฝึกวิชานี้จนสำเร็จจะสามารถทำลายภูเขามหาสมุทรและสามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่เจ้าพบเจอได้แต่ผู้ฝึกจะต้องถึงขั้นแปลงเทพเสียก่อนจึงจะสามารถทำการฝึกมันได้แต่ข้าจะมอบวิชาให้แก่เจ้าไปก่อนฉะนั้นต้องจำสิ่งนี้ให้ขึ้นใจ เอ๊ะ ปิงซินขอขอบพระคุณท่านเย่ที่มอบโชคชะตายิ่งใหญ่นี้ให้แก่ข้า เอ๊ะ ฮะ โอกาสและโชคชะตายิ่งใหญ่เช่นนี้กลับมอบมันให้กับคนอื่นอย่างง่ายดาย ยิ่งใหญ่เป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่เสียจริงข้าก็อยากได้บ้างน่าอิจฉาจังเลย พอเป็นคนอื่นกลับได้รับการสืบทอดแต่พอกลับเป็นเราไม่ได้มันอะไรกันวะ เป็นเพราะเราไม่มีรากจิตวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ได้จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม วันนี้ข้าจะทำลายหมากทุกกระดานให้หมดเลย เปิด เปิดออกมา เปิดออกมาให้หมด เฮ้ย ทำลาย ทำลายอีก ทำลายต่อไปเรื่อยๆ ทำลายให้หมด คนรุ่นหลังเอ๋ยขอแสดงความยินดี เฮ้ยน้อย ขอแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีขอแสดงความยินดีขอขอแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีบ้านเจ้าน่ะสิเล่นกับจิตใจคนอื่นเช่นนี้ไม่กลัวโดนฟ้าผ่าฟ้าลงโทษหรือยังไง ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วยาม พวกเราไปกันเถอะท่านผู้โสเย่จะเก่งเกินไปแล้ว น้อมส่งท่านเย่ หมากตายสิบสามกระดานใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงสามชั่วยามก็สามารถแก้ได้ทุกกระดานแล้ว แท้จริงแล้วท่านผู้นี้เป็นใครมาจากไหนกันนะ ท่านเย่ทำลายหมากตายโบราณทั้งหมดลงไปแล้วแต่ทำไมถึงดูหงุดหงิดเช่นนี้ หรือว่าเราต้อนรับไม่ดีพอ หืม เสียงฉินนี่น่าจะเป็นเซียนท่านนั้นวันนี้มาที่ชั้นสี่แล้วเจ้าค่ะ เซียนท่านนั้นผู้ดูแลชั้นสี่งั้นเหรอ ไม่ใช่เจ้าค่ะเป็นเพียงหญิงสาวผู้ฝึกตนในสำนักเซียน เดือนก่อนนางได้มาปรากฏตัวเป็นครั้งแรกภายในหอแห่งนี้หลังจากที่ใช้ความสามารถในการเล่นฉินเอาชนะผู้ดูแลหอชั้นสี่ได้ก็จากไป หลังจากนั้นนางก็มาเยือนสำนักเป็นครั้งคราวเพื่อท้าดวลกับผู้ที่ต้องการทดสอบความสามารถกับนางแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่เคยพ่ายแพ้เลย น่าสนใจดีนี่ ดูเหมือนวันนี้จะได้ชมเชยเสียงฉินอันไพเราะของท่านเซียนอีกครั้งแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ข้าชนะนะ มดแดงคิดเขย่าต้นไม้ใหญ่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อะไรกัน กะ ฮะ กะไม่นะใบหน้างดงามที่สุดในเมืองหลวงของข้า มดแดงคิดจะเขย่าต้นไม้ใหญ่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แข่งกันด้วยฉินซิทำไมต้องมาทำลายใบหน้าอันงดงามของข้าด้วยยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เป็นเจ้าเองที่อ่อนแอเกินไปขนาดสายลมที่เกิดจากเสียงฉินยังป้องกันไว้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้ที่พูดว่าถ้าแพ้พนันแล้วข้าจะต้องแต่งงานกับคนที่หน้าตาไม่ดีแบบเจ้านั่นทำให้ข้าไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้นี้ได้จริงๆ ข้าเนี่ยนะ ช้าก่อนได้รับชัยชนะแล้วไม่ควรพูดจาเช่นนี้ใส่ผู้อื่น ข้าว่าสายผู้นี้หน้าตาก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะเฮ้ยถึงจะพูดจาเช่นนี้ไม่พูดเสียดีกว่านะถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าชนะได้ก็ลองดูสิ บังเอิญจังข้าทำได้จริงอย่างท่านว่า ท่านหญิงข้าอยากจะประลองกับท่านสักหนึ่งบทเพลงได้หรือไม่ ไม่จำเป็นต้องประลองข้ายอมแพ้ ทำไมกันล่ะฮะ ทำไมทำไมพอเป็นไอ้นี่เจ้าถึงกับยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้ เพราะว่า ภายในใจข้าท่านปรมาจารย์เย่คือหนึ่งในใต้ล่ายังไงล่ะ เมื่อคู่พอข้าได้ยินเสียงฉินก็รู้สึกคุ้นเคยไม่ใช่น้อยที่แท้ก็เป็นท่านหญิงชิงเวียนี่เอง ขอบพระคุณท่านเย่ที่ยังคงคำนึงถึงพอได้ยินเสียงของท่านชิงเวียก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นท่านเช่นกัน ท่านเซียนผู้ชอบเล่นฉินผู้นี้ปกติจะเป็นคนทะนงตนแต่บัดนี้กลับถ่อมตัวเช่นนี้ แท้จริงแล้วท่านเย่เป็นใครมาจากไหนกันนะ เราไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วท่านหญิงชิงเวียมาทำอะไรที่เมืองหลวงอย่างนั้นหรอ ข้ามาเพราะ จากข่าวสารที่เชื่อถือได้ท่านเย่กำลังจะเตรียมตัวเดินทางไปยังเมืองหลวง ในที่สุดก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้สร้างความประทับใจต่อหน้าท่านผู้โสเย่แล้ว ชิงเวียเจ้าล่วงหน้าไปที่หอชิงเฟิงที่อยู่ภายในเมืองหลวงก่อนไปรอท่านผู้โสเย่ที่นั่นเจ้าจะต้องมอบความทรงจำที่ดีที่สุดให้แก่ท่าน ทว่าพวกเราจะต้องทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดอย่าไปรบกวนท่านผู้โสเย่จนเกินงามหลับทราบ เพียงแค่จู่ๆก็รู้สึกอยากจะมาแวะเที่ยวชมเมืองหลวงเสียหน่อย ท่านหญิงชิงเวียผู้นี้ทำไมถึงได้ดูสนิทสนมกับท่านเย่ขนาดนี้ หืม สองลากจิตวิญญาณธาตุน้ำและน้ำแข็งแต่ยังเป็นผู้บำเพ็ญเพียรตนจินตานขั้นกลางอยู่เลย ฮึองค์หญิงเก้าแห่งลาต้าเหยียนก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ จากเสียงบรรเลงฉินเมื่อคู่ดูเหมือนวิถีทำนองดนตรีของท่านจะพัฒนาขึ้นแล้ว ท่านเย่ชมข้าเกินไปแล้วหากมีโอกาสชิงเว่ยยังอยากจะขอให้ท่านทำการชี้แนะเพิ่มเติมได้ฟังคำชี้แนะจากท่านถึงจะนับว่าเป็นโอกาสอันดีของชิงเว่ย ใช่แล้วเสียงชินของท่านผู้นี้นับว่าไพเราะก็จริงแต่ก็ยังไม่ไพเราะถึงขั้นหนึ่งหมื่นของท่านเย่ ท่านพี่ เจ้าเด็กนี่กล้าดียังไงมาเรียกข้าว่าท่านพี่ คำพูดของท่านหญิงเหยียนเมื่อคู่ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่ ถึงแม้ระดับของข้าและท่านหญิงชิงเวียจะห่างชั้นกันอยู่พอสมควรหากฝึกไปเรื่อยๆครั้งแรกว่าเก่งแล้วครั้งที่สองย่อมเก่งกว่าตราบใดที่จิตใจมุ่งมั่นก็จะดีขึ้นเอง ใช่แล้วเพราะฉะนั้นชิงเว่ยยินดีที่จะสื่อสารความตั้งใจและความรู้สึกจากท่านเย่ เอาเช่นนั้นก็ได้ในเมื่อท่านหญิงชิงเวียพูดแล้วข้าก็ขอบรรเลงสักทำนองก็แล้วกัน <laughs> หีหน่อย เจ้าแพ้แน่น้องสาว ฮะท่านพี่อย่ารีบตัดสินไปเลย